รายงานผลการดำเนินงานไรามาสองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2565กสศนอตำบลคำใหญ่อําเภอห้วยเมก็กสำนักงานกศนอจังหวัดกาลสินบุคลากรกศนอตําบลคำใหญ่นางเกสรัตน์กูกิ่งเงินผู้อำนวยการกศนอำเภอห้วยเมก็กนางสาวสุภาวดีมาตราผู้ผู้ช่วยนางสาววิพารัตน์คำชมพูผู้กศนอตบนํบล กิจกรรมการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2564ระดับมธัธยมศึกษาตอนต้น24คนระดับมธัธยมศึกษาตอนปลาย37คนรวมทั้งสิ้น61คนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบระดับชาติ e n n t ประจำภาคเรียนที่2 มีการศึกษา2,564คิดเป็นร้อยละห0ึ่งรอยกศนตำบลคำใหญ่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ site, และรูปแบบออนแฮนเยี่ยมบ้านนักศึกษาตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชืโโ้อโคโรนากิจกรรมโครงการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2564เป้าหมาย120คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100โครงการจิตอาสาพัฒนากศสอนอตำบลเป้าหมาย15คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนปฏิบัติการกรสอนอตำบล กอสนอำเภอห้วยเม็กประจําปีงบประมาณพุทธศักราช2565เป้าหมาย1คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่2ปีงบประมาณพุทธศักราช2564เป้าหมาย1คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100 โครงการพัฒนากสศอนองามตาประชาชื่นใจเป้าหมาย1แห่งทำได้คิดเป็นร้อยด้วยหนึกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักประชาของเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยด้วยหนึโครงการแข่งขันทักษะวิชาการเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยด้วยหนึ โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป้าหมาย120คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งโครงการเรียนรู้สมุนไพรสู้ภัยโควิด -19 เป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งโครงการอบรมคุณธรรมนำชีวิตเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการรู้ไวรู้ทันป้องกันโควิด1 9เป้าหมาย7คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100กิจกรรมศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การบริหารขยะในครัวเรือนเป้าหมาย4คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100 กิจกรรมศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลเป้าหมาย3คนทําได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการศึกษาอาชีพ1อําเภอ1อาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน1อําเภอ1อาชีพหลักสูตรการทอผ้าพ,พื้นเมือง เป้าหมาย22คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งรอยการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ31ชั่วโมงขึ้นไปโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียนวิชาชีพ31ชั่วโมงขึ้นไปหลักสูตรช่างปูนหลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์เป้าหมาย22คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งการศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน30ชั่วโมงโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน30ชั่วโมงหลักสูตรการทอผ้าพ,พื้นเมืองหลักสูตรการทำเจลล้างมือเป้าหมาย12คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100การศึกษาตามอัธยาศัยโครงการครอบครัวรักการอ่านทำได้คิดเป็นร้อยหนึ่งร้อย โครงการการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทำได้คิดเป็นร้อยหนึ่งร้อยโครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาดทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยกิจกรรมอื่นๆตามนโยบายพิเศษกิจกรรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพเป้าหมาย1คนทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุโครงการการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุเป้าหมาย20คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100กิจกรรมศูนย์ดิจิตอลชุมชนกิจกรรมศูนย์ดิจิตอลชุมชนโครงการศูนย์ดิจิตอลชุมชน เป้าหมาย1คนทำได้คิดเป็นร้อยละ100ผลปฏิบัติการเป็นเลิศเบสแพ็กทีกสกสนาตำบลคาใหญ่กลุ่มปาระบองบ้านคาใหญ่หมู่7ตำบลคาใหญ่อําเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์